นะ หนึ่ง ทำให้ดีๆเลยนะขนุน
โอเค
สอง หนึ่งสองสาม
เอาละครับ เฮ้ย
อ้าว ได้เข้าไปไม่เรื่องขนุน
เอ้ามันดู image ทำไมอ่ะ
มายืนเต้นอยู่ได้ เอาใหม่เอาใหม่ เข้าไปเลยหนึ่งสองสามก็เข้าไปเลย
เอาดิ
เสียจังหวะหมดเลย
องค์ทำเองเลย
ได้
ภาษาอังกฤษ
Are you ready?
Are you okay?
One หวานหวานเดือนปี อ้าวขนุน
เต้นย่ำ
สองรอบแล้วเนี่ยเขารอเราอยู่หรือเปล่า
รอแล้วนะขำนะนะ
ไปไป หนึ่งสองสามไป
มาแล้วสิวสา
ถวายบังคมพระยะค่ะ กระหม่อมฉัน อัศนัย มาเข้าเฝ้าแล้วพระยะค่ะ
โอ้โห สิวสา
เพคะเจ้าพี่
สมดังคำล่ำลือ ไม่เสียเวลาที่เรารอคอย รูปโฉมงดงามนะ นู่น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 แม่ดูนิ้วสิ อย่างกับลำเทียน
ฮะ อุ้ยเจ้าพี่ดูแขนสิเพคะ
แขนทำไม
อย่างกับลำอ้อยเชียว
เอาละลูกอัศนัยไม่เป็นการเสียเวลานะลูกนะ
พะยะค่ะ
พ่อจะขอแนะนำให้เจ้ารู้จักกับพระคุมันของเจ้ามีชื่อว่าราณีอยู่ทางด้านขวามือพ่อราณีกราบบาทเสด็จพี่เขาสิลูก
หม่อมฉันราณี
ราณี
ขอถวายบังคมเจ้าพี่ด้วยเบค่ะ
เจริญสุขเลยจ้ะ น้องราณี
เป็นครั้งแรกที่อัศนัยได้พบพระราชธิดาราณี จึงลืมตัวปั้มตัวเองและพิการครับท่านผู้ชมที่เคารพ โอ้โหเอาละไอ้หนุนก็มัวดัดนิ้วครับนั่นนึกขึ้นได้ไอ้หนุนไม่ตามมาเอาทำยังไงอายครับไปแล้วครับปั๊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 บ
ขนุน ไปตั้งนานแล้วเนี่ย เฮ้ย
เอ้
เฮ้ย
ย
ขนุนยังไม่ไป ไปแล้ว
เป็นอะไรเหรอลูก มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรพี่ยะค่ะเสด็จแม่ โอ้ ร้อนเกิ ษัตริย์ อัศนัย
อ่า
ไอ้หนูนั่นมันน้อง
ต่ำไป ข้างหน้าอก โอรสกษัตริย์ อัศนัย มายืนหัวใจ เต้นที
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
นะ
เฮ้ย
อัศนัย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อัศนัยลูกพ่อ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เป็นอะไรหรือเปล่าลูก
เยี่ยมเยี่ยม
อัศนัย
พี่หานี่อยู่ครับ
ไอ้หนู มีปัญหาอะไรหรือเปล่าลูก
ไม่มีอะไรพี่ยะค่ะพอดีว่ากระหม่อมฉันเดินทางไกลพี่ยะค่ะ
ทำตัวตามอัธยาศัยนะลูก
พี่ยะค่ะเสด็จพ่อ โอรสกษัตริย์ อัศนัย มายืนหัวใจ เต้นที มองเห็น น้องราณี ช่างสวยดี ไม่น้อย ดูงามฉันแอม
ไอ้คนผิดทะเล
โอ้
ทำร้ายไปกระทำคนไม่มีทางสู้
โอ้โห
ทำกะลาคีได้ยังไง
ไม่ลานี
นี่
หนู
เออ
ไปจูบแม่ลานีก็ได้ไงเนี่ย
พ่อเขา
ขออภัยไม่ยังค่ะ
เนี่ยเป็นสีดอก
ดูงามช่างแอมแก้มเกต ขนองเน งามนัก ด้วยวง วงพัก ช่างน่า รัก เต็มร้อย ไม่มีรอย ที่ริ้ว อยู่ บนผิว สักรอย
จุรานี นารี รา ได้มีโอกาสปรากฏ มองเห็นพระราชโรส มันท งกระชับ กระช
ชื่นใจ
ดูกิ่งริยา ท่าที ทำลงลี ลุกลน ให้รู้สึก นึกชะงอน ทำเหมือนกับคน เป็นง่อย เสด็จพ่อเสด็จแม่ไหมคะ
อะไรลูกลานี
ยังไม่รู้ยังไม่รู้
เจ้าพี่อัศนัย
ว่าไงจ๊ะลานี
เป็นง่อยเพคะ
อัศนัยเป็นง่อย เป็นไปไม่ได้ อัศนัยลูกพ่อ
ดู
อยากจะเชื่อเลย
ยุ พราชมาดแม่ แต่สองแขน สองข้าง ทั้งนิ้ว ชี้ นิ้วกลาง ทั้งนิ้วนาง นิ้วก้อย ทำยึกยัก หมดศักดิ์ศรี ตอนเดินเหมือนผี กองกอย
ราณี พูดแบบนี้นะลูกเขาจะเสียใจนะลูกนะ
เราเป็นกษัตริย์ มี สิทธิ์ มีทศพิธ ราชธรรม จะพูดอะไร แต่ละคำพอยากแนะนำลูกหน่อย
เราเป็นกษัตริย์ ที่ยิ่งใหญ่ ต้องสดใส บริสุทธิ์ แม่อยากชี้แจงแจ้งจุด ลูกเอ๋ยอย่าพูด ให้พลอย แหวนเพชรมันนี้ ลูกนี้ไม่ได้ ต้องให้ลูกใส่ แหวน พลอย